คือเราต้องบอกว่าโครงการนี้เราเริ่มต้นมานะครับ ในสมัยที่1ที่ผมเป็นนายกอบจ.นะ3 ปี 3 เดือนเราเริ่มต้นมาตั้งแต่ปีแรกเลย นะเพราะตอนนั้นเรามองแล้วว่า ล้นเกล้ารัชกาลที่10เนี่ยพระองค์ท่านพระราชทานที่ดินนะครับถึง300 ไร่มาสร้างสวนสัตว์แห่งใหม่บริเวณสวนสัตว์ที่คลองหกอันนี้นะครับแต่ขณะเดียวกันสวนสัตว์ตรงนี้ จะเป็นสวนสัตว์ที่ผมมองว่าจะดีที่สุดในเอเชีย นะตามนโยบายเพราะนั้นจะแบ่งเป็นทวีปแต่เมื่อสวนสัตว์มาเกิดที่คลองหกขณะเดียวกันการจราจรเนี่ยมันติดขัดไปหมดในเส้นรังสิตนครนายก นะครับแล้วนอกจากนั้นเส้นทางเส้นคูคต นะเส้นคลองหลวงตอนนี้ก็ติดเราเลยต้องรีบวางโครงการนี้แล้วก็ศึกษาค้นคว้านะความเหมาะสมต่างๆแล้วตอนนี้มันผ่านขั้นตอนการศึกษาค้นคว้าความเหมาะสมกระทบสิ่งแวดล้อมไปหมดแล้วนะฮะแล้วก็ทำเป็นรูปแบบจำลองเรียบร้อยเราก็เลยต้องการให้พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับมาได้รับทราบได้เห็นว่าเราทำอะไรไปแล้วนอกจากนั้นรถไฟฟ้าไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้นะครับเมื่อมาจากสายสีแดง นะครับที่นครรังสิตสายสีเขียวที่คูคตจะมาจดกันนะบริเวณคลองสามว่างั้นเถอะแล้วก็จะใครจะต่อรถไปสวนสัตว์ได้แล้วในอนาคตนี่รูทที่1รูทที่2แต่ถ้ารูทที่3ก็จะต่อจากสายสีเขียวมาตัดกับตรงนี้แล้วก็ต่อไปสุดที่ แถวบริเวณสถานีธรรมกายนะครับเพื่อเลี้ยวซ้ายผ่านธรรมศาสตร์ไปจดกับที่จะมาสายสีแดงจากรังสิตไปหลังธรรมศาสตร์อันนี้คือโครงการที่ต้องทำอย่างต่อเนื่อง นะครับผมคิดว่าตอนนี้มันคืบหน้าไปเยอะ นะครับต่อไปเราก็จะนำเสนอหน่วยเกี่ยวข้องนะฮะขออนุมัติซึ่งถ้ารัฐบาลอนุมัติแล้วเนี่ยเราก็จะกลุ่มทุนประสานกลุ่มทุนที่จะลงทุนซึ่งเราประสานไว้ ประสานด้านข้าวไว้เรียบร้อยหมดแล้ว นะครับว่าจะมีกลุ่มรัฐบาลกลุ่มจาก นักลงทุน จากบริษัทต่างๆจากจีนและญี่ปุ่นเราเอามาจอยกันหมดแล้วเพราะว่างบประมาณโครงการนี้ต้องใช้เงินไม่ต่ำกว่า3 หรือ 4 หมื่นล้านนะครับแต่อบจ.เรา รัฐร่วมเอกชน นะครับแต่รัฐคืออบจ.แล้วตอนนี้เราดำเนินการในส่วนของรัฐเราใกล้เสร็จสิ้นแล้วเพียงแต่สรุปก็เลยเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ ก็กำลังเร่งตอนนี้มันผ่านกระบวนการศึกษา ค้นคว้านะศึกษาของเราตอนนี้ มันผ่านแล้วมันก็จะมี มันต่อมาเชื่อมกับสีแดงแถวนี้ก็จะมีสถานีคนจากสีเขียวมาก็มาต่อนี้ก็ต่อสถานีเข้ามา สวนสัตว์ได้
ถ่ายภาพนิ่งด้วย สักครู่นะครับ
มุมนี้ก็เหมาะกับประเทศ
นี่ต้องพ่อก็ต้องไปยืนนี่อีกรูปหนึ่งป่ะ แล้วถ่ายรูปมานี่ป่ะ
ประเทศยืนด้วยกันอ่ะมันไฮไลท์ที่สวนสัตว์มันจะเปิดปี71เราต้องเตรียมกันแล้ว
ไอ้